คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชั่วโมงทุกเพศทุกวัย วิดีโอนี้อาจทำให้คุณหิว ถ้าคุณหิวก็หากับข้าวมากินพร้อมกัน โปรดใช้ตาดูหูฟัง ขอบคุณครอไม้หันอากาศคำเตือน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องพล สไตล์ครับ มื้อนี้ก็อยู่ในช่วงครับผม เฮ็ดเองกินเองครับ สบายสบายสไตล์ก้องพลครับผม ครับมื้อนี้ก็เป็นเมนู ข้าวเหนียวหายบ่แม่น เมนูครับ ก้อยปลาหมึกยักษ์ครับสวัสดีครับ
คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชั่วโมงทุกเพศทุกวัย วิดีโอนี้อาจทำให้คุณหิว ถ้าคุณหิวก็หากับข้าวมากินพร้อมกัน โปรดใช้ตาดูหูฟัง ขอบคุณครอไม้หันอากาศ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องพล สไตล์ครับ มื้อนี้ก็อยู่ในช่วงครับผม เฮ็ดเองกินเองครับ สบายสบายสไตล์ก้องพลครับผม ครับมื้อนี้ก็เป็นเมนู ข้าวเหนียวหายบ่แม่น เมนูครับ ก้อยปลาหมึกยักษ์ครับ มาพอดีครับ กินข้าวเที่ยงนำบักหล้าได้ครับ นี่มื้อนี้ ข้าวเหนียวหุงเองครับ แน่นๆเลย ก่อนแรกจำน้ำก่อนเลยครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ บ่เล่นผักแกล้มครับ มีบักแตงครับ ผักบัวครับผักซี่แมงดาครับ เล่นกับข้าวอย่างเดียว หมึกกรอบๆครับ ลวกแล้วแช่น้ำแข็งไว้ก่อน แล้วค่อยมา ก้อยครับเนื้อกรอบ ตอนสดบ่คือครับ เขาคุยแล้ว ใหญ่ครับครับ เดี๋ยวมันเข้าปากบ่ได้ ลูกโดดก็มีพี่น้อง ซอยใส่ความ ผู้ใดบ่เผ็ดก็ซอยใส่หลายๆพริกใส่หลายๆแซ่บๆเลย เตรียมผักมานำครับ แซ่บๆ ตอนใหญ่เข้าปากบ่ได้ ใส่ลูกโดดไปลูกเดียวกับ เผ็ดแล้วพี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้ อยากเฮ็ดคลิปกินเผ็ดอยู่บ่ว่าก็เฮ็ดไปแล้วบ่ผ่าน กินบ่เบิด มันเผ็ด สิเซาเฮ็ดอันคลิปกินเผ็ดแล้วพี่น้อง เฮ็ดธรรมดาแหละ ว้าเผ็ดพี่น้อง หลุดปากเลย ง่ายหลาย นี่ สีแมงดาแก้มไป ผู้ใดบ่กินข้าวเที่ยงก็มากินนำกันนะครับผม ก้อยปลาหมึกยักษ์ครับ นี่มันหมดเลย ยักษ์บ่ยักษ์ ตามด้วยข้าวเหนียวฮ้อนๆครับนึ่งใหม่ๆ ต้องขอข้าวแม่ครับ กินบ่เคยเบิดจักเทื่อ อิ่มแล้ว กินเล่นบ้าง ส่วนบ่สะดวกต้องมืออย่างเดียว ซื้อมา2ตัวเฮ็ดเบิดเลยพี่น้องโลนึง คือให้น้ำใจเลย นี่ของโปรดกล่องเลยปลาหมึกนี่มักคัก มักกว่ากุ้งอีก มันหยำม่วนนะ หยาบๆ บักแตงน้อยแก้มใส่กันครับแซ่บพอดี หนวดนี่2หนวดเลยครับ ยาวหลาดฝาก วานทางรถไฟไหมครับ ดูดแบบเส้นข้าวปุ้นเหมือนกันนะ <laughs> คุยน้ำครับ มันมีไข่พร้อมเลยพี่น้อง นี่ โอ้ยสิเบิดอีหลีบ่พี่น้อง กินผู้เดียว เริ่มอิ่มแล้ว ขอโทษครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะคนมันอิ่มเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะ เสียเบิดเลย หน้าตาดีๆเดียว มโนครับมโน อิ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแน่นแล้ว ค่อยกินไปไป ถ้าเฮ็ดน้อยหลายมันก็สิบ่เป็นตาเบิ่ง เฮ็ดหลายๆของก็กินบ่เบิด แต่ว่าเฮ็ดหลายไปก่อนครับให้พี่น้องได้เบิ่งดีๆงามๆมันจะแซ่บ บักหลาพยายามกินให้มันแบบ เพื่อความสุขของคนดูครับผม บักหลายอม แต่ผู้ใดมัก ช่วงนี้ครับ ช่วง ตอนที่ก้อง กินข้าวนะครับช่วงนี้มันชื่อว่าช่วง เฮ็ดเองกินเองครับสบายสบายสไตล์ก้องพลครับผมก้องเฮ็ดคลิปมี3ช่วง แล้วก็ช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงแบบว่าเล่นเกมหรือว่าแกล้งกันนะเฮ้ แล้วก็ช่วงหนึ่งสิเป็นแบบว่าบ่เป็นแบบรีวิวกับบ่เชิงว่ารีวิวนะครับสิเป็นแบบว่า ถ้ามีร้านใดดังร้านใดแซ่บก้องก็สิพยายามไปหาซื้อมากินหรือว่าอันใดที่ก้องบ่เคยกินก้องสิไปหาซื้อมานะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง ทำเองกินเองครับ สบายสบายสไตล์ก้องพลครับผมถ้าผู้ใดมักช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยครับผม บักหลากะสิ ขอลาไปแค่นี้นะครับผมฝากติดตามช่วงต่อไปด้วยครับ อาทิตย์หนึ่งสิลง3ช่วงครับให้มัน บ่ซ้ำกัน ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆสไตล์ที่ก้องเฮ็ดนะครับ อิ่ม <laughs> ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ก้องพลขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย